ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวัดบางนานะคะ สองข้างทางก็มีบ้านเรือนผู้คนเยอะแยะมากมาย นี่ มีรถสวนผ่านไปผ่านมา ใกล้ถึงหรือยังคะ
มีวัด
วัดบางโพใน นี่นี่ผ่านวัดบางโพใน ขึ้นสะพาน การเดินทางก็มาไม่ยากออกจากวัดถุงแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวขวา มาตามทางเลย น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ข้ามสะพานมา คลองบางนานะคะ ถึงแล้วค่ะ วัดบางนาเรากำลังเลี้ยวเข้าวัดบางนากันแล้ว นี่ วัดบางนาจะอยู่ตำบลบางโพเหนือ อำเภอสามโคกปทุมธานีค่ะ นี่วัดบางนา ป้ายวัดบางนาค่ะ เราก็เลี้ยวเข้ามาก็เจอโบสถ์ แล้วก็มีพระองค์ใหญ่อยู่ด้านฝั่ง ซ้ายมือ อืม วัดก็เงียบ สงบ น่าจะเป็นวัดเหมือนแบบ วัดชาวบ้าน อืม เอาเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เจอพระ จะจอดตรงไหนกันดีคะเนี่ย มีพญาครุฑค่ะ นี่พญาครุฑวัดบางนาค่ะ หาที่จอดรถก่อนนะคะ ตอนนี้แดดร้อนมาก จอดในโดมไหม ร่มๆหน่อย หาที่จอดรถ ลมๆ เดี๋ยวเราตามไปดูด้านในกันเลยค่ะว่าวัดนี้มีอะไรที่มีชื่อเสียงโด่งดังบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ วัดบางนา อืม เรากำลังจะมา ไหว้ พญาครุฑนะคะ นี่ นี่คาถาบูชาพญาครุฑค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ พญาครุฑ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปไหว้พญาครุฑสักครู่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ไหว้หลวงพญาครุฑเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปด้านบนกันไปกราบไหว้ขอพร พระครูมงคลธรรมสุนทร หรือหลวงปู่เสง อดีตเจ้าวาดวัดบางนา องค์นี้ค่ะ ขึ้นทางทางไหน นี่ก็คือวัตถุมงคลนะคะ ของที่วัด ปู่เสง
ชั้นบนเลยครับกราบปู่เสงครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะ เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ที่วัดนี้จะมีจุดให้ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทองวัดบางนานี่นะคะ เราเลือกได้เลยว่าเราจะถวายดอกไม้สีอะไร มีลอดสรีระหลวงปู่เสงด้วยนะคะ
เอารอดด้วยเหรอ
อดีตเจ้าวาดวัดบางนา
มีรอดสรีระด้วยเหรอ
นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาที่ จุดจุดธูป บรรยากาศด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เงียบสงบ นี่จะเป็นคำบูชาหลวงปู่เสงนะคะ นี่ก็จะเป็นคำบรรยายว่าถ้าเดินลอดสรีระหลวงปู่เสงแล้วเนี่ย ได้อะไรบ้าง แล้วก็กรุณาเดินเวียนขวาสามรอบ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ ที่วัดบางนา นี่ สาธุ นี่นะคะ นี่คือสรีระสังขารนะคะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปไหว้หลวงปู่เสงก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปลอดพระสรีระของหลวงปู่เสงนะคะ เราต้องลอดเวียนขวาสามรอบ หนึ่ง
จริงๆน่าจะช่องนี้นะ
นั่นเนี่ยช่องนี้
เดินไกลไป
ใช่ อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้เดิน วนสามรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปกราบหลวงปู่กัน เพื่อที่จะลงไปด้านล่าง
มากลับ
กลับแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะลงไปด้านล่างกันนะคะ จุดดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ
นู่นศาลหลวงปู่นู่น
เดี๋ยวเราดูด้านล่างกันนะคะว่าด้านล่างจะมีอะไรบ้าง ใครนะคะที่จะมา กราบสักการะหลวงปู่เสงอดีตเจ้าวาดวัดบางนาก็ เปิดทุกวันนะคะ เวลาแปดนาฬิกา ถึงสิบแปดนาฬิกาหรือแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินลงไปด้านล่างนะคะ ที่นี่ก็จะดังเรื่องหมู นี่นะคะ ทำอะไรจะได้คล่องแคล่วคล่องคล่องคล่องเหมือนทำอะไรก็หมูหมู คาถา อาราธนาหัวใจหมูทอง
ใช่
นี่นะคะ อืม แล้วก็มาร่วมทำบุญ ได้นะคะ แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปที่สวยงามอีก แล้วก็อันนี้เป็นหลวงหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ต๋อง
หลวงปู่ทวด
พุทธโจ พุทธาจารย์โตภูมิรังสี นี่นะคะ คุณต๋องนี่เชี่ยวชาญทางด้านพระนะคะ แต่ว่าบอกผิด นี่นะคะ แล้วก็มีพระองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านบน สวยงามมากค่ะ ที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลอ่าไม่ไกลมากจากวัด ที่เรามาจากเมื่อกี้วัดหงส์ ปทุมมาวาส ท่านใดที่ไปวัดหงส์แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวที่วัดบางนามาไหว้กราบไหว้สรีระหลวงปู่เสงอดีตเจ้าอาวาสวัดบางนา นี่เป็น พระประจำวันเกิด นี่นะคะ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่ไหนกันต่อก็ติดตามชมกันต่อนะคะแต่ตอนนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามช่องจอยของตลอนทัวร์นะคะ คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะเราไปรับชมที่ YouTube ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางขึ้นรถแล้ว นี่มีทำบุญให้อาหารปลาให้นกด้วย จบทริปวัดบางนาแล้วก็จบไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ